คณะสถาปัตย์ของเรานะคะก็ได้ทำโครงการ Green Office มาหลายปีแล้วนะคะ การแยกขยะนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ Green Office ของเรานะคะ แล้วในปีนี้นะคะเราได้รับความร่วมมือจาก Trash Lucky นะคะ ก็จะมีแคมเปญโค้กชวนแยกนะคะ มาช่วยให้การแยกขยะของบุคลากรและนิสิตของเรามีความสนุกสนานยิ่งขึ้นนะคะ
นี่เรามาดูวิธีการหย่อนถังของ Trash Lucky นะครับก็คืออันดับแรกคือสแกนตัวคู่มือการใช้ถังนะครับ สแกนไปกดกดเข้าไปในแอปนะครับ เว็บไซต์ก็ไปหาที่เป็นถังของมอเกษตรอ่าเราก็จะได้รหัสถังมานะครับ พอเราได้รหัสถังมาแล้ว เราก็มากดกดปุ่มให้มันสว่างก่อนนะครับ แล้วก็กดรหัสถัง ครับแล้วก็กดปุ่มปลดล็อกอีกทีหนึ่งโอเคอันนี้กดเสร็จแล้วถังก็จะเปิดนะครับ เราก็เปิดถังได้เลย เสร็จแล้วเราก็เอาของวัสดุรีไซเคิลวางไว้นะครับ วางเสร็จแล้วเราก็ดันถัง
กดเสียงดังหน่อย
โอเคก็เราให้ถังปิด
โอเคล็อกเรียบร้อย
ก็เสร็จสิ้นครับรอทีมงาน Trash Lucky มาเก็บ
เยี่ยม
ถ้าถังเต็มก็สามารถสแกนเพื่อแจ้งถังเต็มได้
เราช่วยสังคมกันนะครับเก็บขวดกัน
ครับมาร่วม มาร่วมแคมเปญโค้กชวนแยกเล่นร่วมกับ Trash Lucky กันนะครับ
ใช่ครับ
มาแยกขยะเพื่อรักโลกกันนะคะ